โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ต่อจาก part ที่แล้วกันเลย จริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนหรอก คือจริงๆพยายามจะปิดคลิปให้เร็วที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนเปิดประตูแล้ว อ่า เสียงมันจะดังรบกวนเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือเล่นต่อกันไปเลย แต่ part ที่แล้วเนี่ยเราจอดรถไว้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ออกเกมไม่ได้ออกหอกอะไรเลย แต่รถแค่เดินไปข้างหน้าเนี่ย แล้วก็กลับมารถแม่งหายเฉยเลย โอเค รีบเล่นรีบไปนะครับ เดี๋ยวมันจะยาว เดี๋ยวพอยาวแล้วก็ไม่ดูกันอีก แทบจะซึ้งน้ำใจเลย ไม่รู้ทุกวันนี้มีคนดูหรือเปล่า อ้าว อ้าว
Quite a carriage you got there. Where did you buy it, if, if you don't mind me asking?
Ask all you want, Freddie. You'll never get an answer.
Damn it all. Was it my eyebrows?
Yes, and your face, voice, and body. Look, I've got an invitation to the Queen's ball tonight.
How did you come by that?
Freddie, there's to be an attack on the ball. I need to smuggle some weapons inside to prevent it.
Supposing I believe you. Only the Royal Guard carries weapons.
So?
Too easy.
For God's sake, Freddie.
Fine. I require a guard's uniform.
Done. I knew you'd come through.
Just promise me, Jacob, that you will return Mister Gladstone's coach.
Of course.
เหมือนเมื่อกี้ผมเห็นอะไร อ๋อ เอาไว้ก่อนทีหลัง ไกลไหมน่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอจัดหัวแป๊บนึงนะ โอ้ย โอ้ คลิปยาวอีกหก โอเค ป่ะ ต่อ โอ้ย สูงอะเนี่ย แต่เรามีอุปกรณ์พิเศษ ยิง ชับ ยิง อ่ะ เดี๋ยว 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 ใจยิง ชับ นั่นแหละ อื้อหือ มีหมุนด้วย มีหมุน อะไรวะ แปด ห้ามคิว ทุกคน เชฟให้แล้ว ได้แต่อุบอุบอย่างเดียว ชิบหายแล้วไงไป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 วิ่งวิ่งหนีวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี เอาไม่ใช่ พ่อมึง <laughs> เลวชิบหาย ปุ้ง ไปไปไป ไปทำร้ายเขา โอเคเขาห้ามฆ่า หานจิก การใช้ชีวิตที่ลำบากมาก ไปทางนู้น เอ้า มึงเมาเลยวะเนี่ยฮะ อู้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  อุ๊บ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  อืม ทำไมกูต้องมีประเด็นแก่พวกนี้ตลอดเลยวะ มึงใส่หมวกไว้แล้วกันทั้งนั้นนะ ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
Silence, and I might let you live.
Someone get him! Come on, then!
เอา
This is gonna...
โดนฟัน โดนปาด โดนปาดเล็กน้อย โดนปาดเล็กน้อย ได้ปะวะ เนียนไหมอย่างเงี้ย หัวโขกอีกหอก ออกมาออกมาออกมา เฮียเบรกให้ไวเลยสัส
Make a sound and it'll be your last.
ไปไป ไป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  มุมนี่แหละอ่ะ มุมนี่แหละอ่ะ สแกน สแกนดูเดเวียหน่อยสิ ฮะ ฮะ ลงมาพ่อ อากาศข้างบนไม่ค่อยดีหรอก
Uh, I hope he doesn't come back.
ติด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 
Silence, and I might let you live.
เป็นไงวะ ปิดปากกาดเนี่ย อุ๊บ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  ปิ้ง อ๋อ ตัวไหนก็ได้ โอเค
Charming. Now to hide the body.
เดี๋ยวนะ ขอหา จะไปซ่อนตรงไหนได้วะเนี่ย หมุนทางนู้นทางนู้นทางนู้น <laughs> เนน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 ตรงนู้นเลย เอาเอาตรงนี้ก็ได้นี่หว่า
Freddy, here I come.
อ้าว ชิบหาย
One uniform as requested.
It's still warm.
My gift to you?
I will meet you on the roof of Buckingham Palace.
You're such a romantic.
อ้าว อ้าวใจ สิบเอ็ดนาที โอเค ก็ปิดตามเงื่อนไขเนาะ ว่ามันก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ไงเจอกันใหม่ part หน้านะครับ ยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ ดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ สำหรับ part นี้สวัสดีครับ